Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ ทีมใดคือยอดนักช็อปตลาดหน้าหนาว ตลาดนักเตะเดือนมกราคมกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วในอีกไม่กี่วัน และหลายๆสโมสรไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ก็กำลังวิ่งคว้านักเตะที่ต้องการกันอย่างหัวปั่นให้ทันเวลาที่เหลือ เช่นเดียวกับการระบายนักเตะที่ไม่มีบทบาทออกไป แล้วทีมไหนในพรีเมียร์ลีกจ่ายหนักสุด ทีมไหนปล่อยของเยอะสุดในตลาดหน้าหนาวในช่วง ห้า ฤดูกาลที่ผ่านมา เชลซีเพิ่งประกาศยืมตัวกอนซาโล อิกัวอินอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา พ่วงกับออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ แถมเพิ่งปล่อยโมราต้าให้กับแอตเลติโกมาดริดยืมตัวด้วยสัญญามูลค่า เก้า ล้านปอนด์ และทัพสิงโตน้ำเงินครามจากลอนดอนนี่เองที่เป็นสายเปย์ที่แท้ทรู ใช้เงินไปกว่า หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ล้านปอนด์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมตลอด ห้า ปีให้หลัง แมนซิตี้ก็กระเป๋าหนักสมชื่อกระหน่ำช็อปไป แปดสิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ตามมาติดๆแบบตัวชิดกันด้วยเอเวอร์ตันที่ แปดสิบหก ล้านปอนด์ถ้วน ต่อด้วยอาร์เซนอลที่ แปดสิบจุดหก ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูล แปดสิบจุดสาม ล้านปอนด์ คริสตัลพาเลซ หกสิบเก้าจุดสาม ล้านปอนด์ และเลสเตอร์ที่ หกสิบจุดสาม ล้านปอนด์ ฟากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์สเห็นจะเป็น สอง ทีมสุดประหยัดที่ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยช่วงต้นปีเสียเท่าไหร่ โดยปีศาจแดงเสริมทัพไปเพียง สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ และไก่เดือยทองเปนักเตะเข้าเล้าเพียง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งนิวคาสเซิลก็อยู่ในกลุ่มนี้เช่นกัน โดยที่ไม่เซ็นใครในตลาดหน้าหนาวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และตามคาดที่ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างคาร์ดิฟ ฮัดเดอร์สฟิลด์ และฟูลแลมจะไม่ค่อยใช้จ่ายเท่าไหร่ ทำให้รั้งท้าย สาม ทีมที่ใช้เงินน้อยที่สุดในลิสต์นี้ แล้วในส่วนของการขายนักเตะ ทีมไหนทำกำไรได้เท่าไหร่กันบ้าง ไม่ใช่เพียงเชลซีจะทุ่มซื้อแบบไม่ลืมหูลืมตา แต่นั่นก็มาจากรายรับที่ทำได้มากด้วยเช่นกัน ถ้าบวกกับดีลของโมราต้ากับทีมตราหมีที่เพิ่งปิดไป เชลซีจะมีรายรับจากการปล่อยนักเตะในช่วงตลาดต้นปีถึงประมาณ สองร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์เลยทีเดียว ลิเวอร์พูลก็จัดว่าทำกำไรหนักอยู่เช่นกัน หลังรับหน่อๆจากการขายฟิลิปเป้คูตินโญ่ให้กับบาร์เซโลนาซึ่งก็เป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก จาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ที่หงแดงทำได้ในปีก่อน ในขณะที่อาร์เซนอลรับเงินจากการปล่อยทีโอวอลคอต โอลิวิเยชิรู และฟรานซิสกอโกแลงรวมๆราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ ที่น่าแปลกใจก็คือตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ คริสตัลพาเลซรับเงินเข้ากระเป๋าไปไม่ถึง หนึ่ง ล้านปอนด์ด้วยซ้ำ แม้ว่าทีมใหญ่จากยุโรปหลายทีมพร้อมจะทุ่มหนักเพื่อคว้าตัวสตาร์ดังอย่างวิลเฟรดซาฮาไปก็ตาม โดยสรุปแล้วเมื่อนำรายรับรายจ่ายมาหักล้างกัน ทีมที่ทำกำไรได้มากที่สุดก็คือเชลซี ลิเวอร์พูล เซาท์แฮมป์ตัน เวสต์แฮม แมนยูไนเต็ด และวัตฟอร์ดตามลำดับ ขณะที่ทีมที่ควักเนื้อเยอะก็จะเป็นคริสตัลพาเลซที่ หกสิบแปด ล้านปอนด์ แมนซิตี้ เลสเตอร์ เอเวอร์ตัน และอาร์เซนอล และนี่คือความเมามันในการซื้อขายนักเตะใน Winter Market ของเหล่ายอดทีมแห่งอังกฤษ รอสรุปกันว่าจะมีการโยกย้ายอีกในช่วงก่อน deadline หรือไม่ ติดตามกันต่อไปที่นี่กับ Siamsport Story สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ